อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนมืดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลมื้อวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้า เลขบนออก เก้าเจ็ดหกเลขล่างแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนมืดน่ะจับคู่บ่เข้าพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งนี่มาบนล่าง เลขวิ่ง เจ็ดกับแปด เลขวิ่งมาบนล่างได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า เลขวิ่งมาบนล่างเลย จับคู่บ่เข้าเอาไหมพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนมืด มือเดียวกันกับรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ารับ มืออื่นนี่เอารับไปสองต่อสองเบิ่นเลยทั้งไทยทั้งลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฝนก็ตกคักตกแน่ หมดเว้นหมดคืน มันมันจันทร์ที่หนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หกแปด ลาวเด้อพี่น้องลาวพัฒนาเด้อ ขอย้ำ ย้ำพี่น้องย้ำ เพราะว่ามันมือเดียวกันกับรัฐบาลไทย เซียนมืด หก หกกับเจ็ดก็สิบ่มันกันนะพี่เนาะ หกกับเจ็ด สาม สี่ ห้า วิ่งบนล่าง อืม เจ็ดได้พี่น้องเจ็ดเจ็ด เพิ่นเน้นเจ็ด เด่นเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า โอ้เจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสี่ไปจัดรัฐบาลไทยได้ที่พี่น้อง มาแห้งอยู่ที่เจ็ดสามเจ็ดสี่ก็ได้ เจ็ดสามเจ็ดสี่รัฐบาลไทยก็ได้แต่อันนี้เป็นลาวได้อพี่น้องเด้อ เป็นลาว จะคิด ตรงใจรัฐบาลไทยหลายๆคนอยู่หรอกเนาะพี่น้องเจ็ดสามเจ็ดสี่นี่ หกสาม หกสี่ หกห้า ส่วนเลขสามตัวเด้อพี่น้องเลย ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง หก สาม ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องเพิ่นเน้นที่ เจ็ดสี่แล้วก็หกสาม เพิ่นเน้นให้ทั้งติดหกติดเจ็ดนะพี่น้องสองคู่สองหาง บ่หลายดอก วันจันทร์ที่หนึ่งกันยาสองห้าหกแปดลาว เซียนมืด เลขวิ่งหกกับเจ็ดแล้วก็สามสี่ห้า เพิ่นให้วิ่งหกกับเจ็ดเพิ่นเน้นเจ็ดเด้อพี่น้อง เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าหกสามหกสี่หกห้านี่ เพิ่นเน้นให้เจ็ดสี่กับหกสาม ส่วนเลขสามตัวนี่ศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งหกสามพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้อง อ่ะขอบคุญขอบคุณเซียนมืดหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อรวยๆเฮงๆเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม